สวัสดีครับพี่พี่เพื่อนเพื่อนน้องน้องทุกท่านครับวันนี้ผมจะพาพี่พี่เพื่อนน้องนอ้องทมาดูเหรียญสิบบาทที่มีค่าอีกปีบรสอหน,นึ่งนะครับที่ใครก็อยากได้ครับแล้วพี่น้องล่ะครับอยากได้หรือใครออยากได้ว่าเป็นปีบรสอะไรขอให้พี่พี่เพื่อนน้อง,องตามไปดูเลยนะครับ สวัสดีครับพี่ๆเพื่อนๆน้องๆทุกท่านครับกับผมต่อแสแบงแห่งคนรักเหรียญนะครับจะขอพาท่านมาดูเหรียญสิบบาทกองพระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดชในรัชกาลที่เก้าของเรานี่แหละครับท่านสาหรับเหรียญสิบบาทเหรียญนี้ครับเป็นพระศินใหญ่นะครับเนี่ยเพิ่งได้มาวันนี้นะครับเนี่ยสดๆร้อนๆครับท่านไปซื้อของในรังสวนมาก็ได้แบบนี้มาแล้วครับท่านเหรียญพระศินใหญ่เหรียญนี้นะครับ ก็สวยงามมากครับเนี่ยคมชัดเจาะมากครับท่านเหรียญนี้จะติดอยู่หนึ่งในสิบอันดับที่หายากหรือไม่แล้วผมพี่กับไปดูนะครับเหรียญที่ผ่านการใช้นั้นตกอยู่ที่หลายระปมาณเท่าไหร่รอแป๊บหนึ่งนะครับเรามาดูลักษณะของเหรียญนครับเป็นเหรียญแบบสองสีตัวติดนะครับคิวโปนิกเกอยู่ด้านนอกส่วนด้านในก็สีทองล้วนนะครับเหรียญนี้นะครับคมชัดเจาะมากครับสำหรับบลุ่มลูกโป่งตันครับสุดยอดจริงครับมาดูขอบเฟืองนี้กว่าครับเป็นไงครับเหรียญนี้โอ้โหครับสุดยอดครับท่าน ไม่มีรอยบุบรอยบี้อะไรมากมายเลยครับแทบจะไม่เห็นเลยเลยซ้าครับเนี่ยดูไกลไปดีกว่าครับนี่ครับไม่มีเลยนะครับสุดยอดครับเหรียญนี้สวยงามมากครับออกการจริงๆครับมาดูด้านหลังครับว่าเป็นปีปศอะไรนะครับนี่ครับด้านหลังครับประเทศไทยครับอักษรเบลครับอักษรเบลนี้ทําขึ้นมาเพื่อผู้พิการสายตานะครับท่านมีอยู่สี่ตัวนะครับพอรสองพันห้าร้อยห้าสิบแปดนะครับท่านสองห้าห้าแปดนะครับ สต,ตรงกลางคือพระปางไ์ว้ารุ่งเา,าบาลามตามลงมาอีกนิดขึ้นไม่นานจ้าพระยายและล่างสุดคือสิบบาทไทยแล้วก็สิบบาทอาหรับนะครับสําหรับปีพศ2558นี้นะครับท่านความกว้างของเหรียญอยู่ที่26มิลลิเมตรน้ําหนักกิจ8.5กรัมนะครับท่านจำนวนการผลิตนะครับอยู่ที่91ล้านพอดีพอดีครับท่าน91ล้านพอดีพอดีครับท่าน91ล้านเลยนะครับสำหรับปี2558นี้นะครับท่าน,น91ล้านนะครับ ในระดับยะ n นนั้นเขาให้อยู่ที่เหรียญละห้าสิบาทครับท่นานตั้งเก้าสิเอ็ดล้านในห้าสิบาทก็สูงแล้วนะครับสําหรับย n นซนะครับแต่ว่าเหรียญที่บากกันใช้เนี่ยะครับเท่าไหร่ครับตกอยู่ที่สิบห้าบาทถึงยี่สิบบาทเท่านั้นเองนะครับ